แบกไม่ได้อย่างที่หวัง โค้ชบักนิน พูดเองฉีกสัญญากับลีฟวิงตัน เพราะอะไร โค้ชบักนินเฉลยเหตุฉีกสัญญา ลีฟวิงตัน ตัวตบทีมชาติแคนาดาชุด วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม แม้เพิ่งแข่งวอลเลย์บอลลีกเวียดนามไปเพียงสองนัด วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากกินบักบักนิน คิน บี เอ ซี บี เอ ซี นิน ทีมกลุ่มดีศึกวอลเลย์บอลลีกเวียดนามเลขสองทำช็อกประกาศฉีกสัญญาแคโรไลน์ลีฟวิงตัน แคไลลิวิงสเฮินหัวเสาวัย ยี่สิบเจ็ด ปีดีกรีทีมชาติแคนาดาชุดลุย วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง และ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม แม้เพิ่งแข่งไปเพียงสองนัด ล่าสุดฟาร์มวันลอง แฟมวันลอง เฮดโค้ชของกินบักบักนินทีมดังในศึกวอลเลย์บอลลีกเวียดนามประเภททีมหญิงออกมาเฉลยสาเหตุฉีกสัญญาแคโรไลน์ลีฟวิงตันโดยระบุว่าเราเลิกใช้งานแคโรไลน์ลีฟวิงตันเพราะเธอไม่เหมาะกับแผนที่วางไว้จึงน่าเสียดายที่ไม่ได้คุณภาพตามที่คาดไว้ตอนนี้ทีมยังมีสองนัดสุดท้ายในรอบสองนี้นักกีฬาจึงมุ่งมั่นที่จะเล่นให้เต็มที่ สำหรับกินบักบักนินปัจจุบันอยู่อันดับสี่ของตารางโปรแกรมต่อไปมีคิวพบกับดึกซางฮานอยที่นำมาโดยโค้ชเต้เผด็จศึกวรรณโชติและวุ้นทิชยาบุลเลอร์เซตเตอร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบนาฬิกา